Panya is here. Let's learn and play. Big hugs and smiles every day. สวัสดีจ้าพี่ปัญญาเองนะ มาเรียนมาเล่นไปด้วยกันนะจ๊ะ Let's explore the world side by side, with imagination as our guide. We'll paint the skies with colors bright and dance beneath the moonlight. Panya is here, let's learn and play. Big hugs and smiles every day.
ตอนที่ 16 The Power of Patience พลังของความอดทน สวัสดีจ้า พี่ปัญญามาแล้วจ้า วันนี้เราจะมาอบขนมกัน พี่ปัญญากำลังจะอบคุกกี้แสนอร่อยล่ะ อยู่บนถาดสวยๆนี้เลย เดี๋ยวเราเอาเข้าเตาอบกันนะ เฮ้ย นานจังเลยอะ เบื่อแล้ว <sighs> เฮ้อ <sighs> ทำไมมันใช้เวลานานขนาดนี้นะ เมื่อไหร่คุกกี้จะสุกเนี่ย เบื่อแล้วอะ มันนานจัง <sighs> ฮ่าการรอนี่มันยากจริงๆเลย ฮ่ายิ่งรอก็ยิ่งหงุดหงิด แต่ถ้ายิ่งใจร้อน คุกกี้ก็ไม่ได้สุกเร็วขึ้น งั้นเรามาหายใจลึกๆกันดีกว่า ให้ใจเย็นลงก่อน ระหว่างที่รอ เราทำอย่างอื่นก็ได้นี่นา มาลองวาดรูปกัน โอ้เย่คุกกี้เสร็จแล้ว The cookies are ready. การรอทำให้คุกกี้อร่อยขึ้นด้วยนะ Waiting made them taste even better. ดูสิ น่ากินไหม วันนี้เก่งมากเลย บ๊ายบายทุกคน แล้วเจอกันใหม่กับพี่ปัญญานะ
Let's learn and play. Big hugs and smiles every day. You did Well today. I'll see you again. Yay, keep smiling and stay brave. Until then.